iPhone 17 Pro Max ที่เปิดตัวในรุ่น Cosmic Orange กลายเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าสาวกและผู้ใช้งาน iPhone ทั่วไปทำให้เกิดความตกใจและตื่นเต้นอีกครั้ง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของการเปิดตัวสีใหม่หรืออัปเกรดรุ่นใหม่ แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสีของเครื่องที่เคยซื้อมาแล้ว เริ่มจากการโพสต์ของผู้ใช้งาน iPhone 17 Pro Max ในสี Cosmic Orange บนแพลตฟอร์ม X ที่แชร์ภาพถึงการเปลี่ยนแปลงสีของเครื่องจากสีส้มสดใสเป็นสีชมพูอ่อนโทน Rose Gold ทำให้เกิดความตกใจและสงสัยให้กับผู้ใช้งานอื่น ๆ ที่เคยซื้อรุ่นนี้มา กรอบเครื่องและพื้นผิวด้านหลังของ iPhone 17 Pro Max ในสี Cosmic Orange เริ่มเปลี่ยนแปลงสีเมื่อใช้งานไประยะหนึ่งจากสีส้มสดใสเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนโทน แต่ก็มีความแตกต่างในการเปลี่ยนแปลงสีในตัวเครื่องต่างๆ กันหากบางเครื่องเปลี่ยนเป็นสีชมพูอย่างชัดเจน ก็มีบางเครื่องที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเล็กน้อยรอบโมดูลกล้องเท่านั้น เหตุการณ์นี้เริ่มเกิดจากผู้ใช้ชาวญี่ปุ่นที่พบว่าบริเวณวง MagSafe ยังคงสีส้มเหมือนเดิม แต่กรอบอลูมิเนียมและพื้นผิวด้านหลังรอบๆตัวเครื่องเริ่มมีอาการสีจางลงอย่างชัดเจน ซึ่งคาดว่าเป็นเพราะข้อบกพร่องในกระบวนการ anodization หรือการชุบเคลือบป้องกันอลูมิเนียมทำให้อลูมิเนียมสัมผัสกับอากาศและความชื้นทำให้เกิดกระบวนการออกซิเดชันเมื่อเวลาผ่านไปทำให้สีตัวเครื่องเปลี่ยนแปลง สถานการณ์นี้ทำให้เหล่าสาวกและผู้ใช้งาน iPhone รู้สึกคุ้มครองไม่พอพวกเขากำลังรอคำตอบจาก Apple ว่าจะทำอย่างไรกับปัญหานี้ ซึ่ง Apple ก็ได้ตอบกลับว่าได้ทราบถึงปัญหานี้แล้ว และกำลังตรวจสอบภายในซึ่งเป็นข้อบกพร่องในการผลิตที่ส่งผลต่อบางล็อตที่ Apple กำลังผลิตจึงอาจจะต้องมีโปรแกรมเปลี่ยนเครื่องหรือขยายการรับประกันเพิ่ม ถ้าผู้ใช้งานพบปัญหานี้ก็ควรสังเกตการเปลี่ยนไปของสีและเลี่ยงการใช้ผ้าเช็ดแอลกอฮอล์หรือผ้าขัดที่อาจทำให้ชั้นเคลือบป้องกันเสียหายเพิ่มขึ้นพร้อมถ่ายรูปบริเวณที่ได้รับผลกระทบและติดต่อ Apple Support หรือไปที่ Apple Store เพื่อประเมินสภาพเครื่อง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ iPhone 17 Pro Max มีปัญหากับคุณภาพก่อนหน้านี้มีรายงานว่ากระจกด้านหลังรอบโมดูลกล้องมีรอยขีดข่วนง่ายเกินไปหรือ Scratch Gate ซึ่ง Apple ก็ได้มีการแก้ไขปัญหานี้แล้ว และในด้านซอฟต์แวร์ก็มีปัญหาทั้งแอปขัดข้องหลังอัปเดต iOS ยี่สิบหก และการทำงานของ Face ไอ ดี ที่ไม่สม่ำเสมอ ซึ่ง Apple ก็จะมีการเปิดตัวอัปเดต ยี่สิบหกจุดศูนย์สอง หรือ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ในช่วงปลายเดือนนี้เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ นี่คือเรื่องที่ทำให้เหล่าสาวกและผู้ใช้งาน iPhone ต้องกลัวว่าเครื่องของตัวเองจะเปลี่ยนแปลงสีอย่างไร จะมีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรทำให้เรารู้สึกว่าคุณภาพของเครื่องไม่ได้ควบคุมได้อย่างเต็มที่คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการควบคุมคุณภาพของ iPhone 17 Pro Max หรือเครื่อง iPhone ทั่วไป ช่วงนี้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์และซ่อมเครื่องอยู่บ่อยๆ คุณมีความต้องการอะไรบ้างในการปรับปรุงของ Apple ในอนาคต